อ่ะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ เอ่อช่วงนี้จะไม่มีสัญญาณนะครับ ผมก็เลยจะ ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ ไว้ให้พี่น้องได้ดูอ่ะ นะครับ
ใส่ต้องเสียไป
มาถึงจุดนี้นะครับอ่าโพนสวรรค์อีกสิบเก้ากิโล สกลนครอีกเจ็ดสิบเก้าครับ
ไปกินขึ้นรถ
ใกล้เข้ามาแล้วครับพี่น้อง
พอละ เก็บเก็บผ้าเลยครับหลวงตาเหยียบให้เลยเก็บเก็บเลยครับ เก็บน้ำไปเลย ไม่นิดสิ
บ่มีเน็ตครับช่วงนี้ผมเลยเอฟวิดีโอให้พี่น้องพอได้เบิ่งก่อน ช่วงนี้จะไม่มีสัญญาณนะครับ บ้านกุศกอยเราเลี้ยวซ้ายนะครับแต่เราไม่ได้เลี้ยวนะพี่น้องเราเดินผ่านครับ
ครับผมข้างหน้าว่างหรือยังครับมีสิบล้อคันหนึ่งครับ ใช้ความเร็ว ว่างครับว่างมีมอเตอร์ไซค์สวนมาคันเดียว ได้ไปครับมีเก๋งกับกระบะตามมาครับ ครับอ่ารถสิบล้อกำลัง ไปข้างหน้าครับ ไปมาเลยครับปล่อยมาเลย
ค่ะ
ไหนที่อยู่ใกล้ รถเก๋งสี อ่ามีรถข้างล่างไหมครับ ข้างหลังมีรถสิบล้อมาอีกคันหนึ่ง
ถึงบ้านกุดสกอยแล้ว
ถึงบ้านกุดสกอยแล้วนะครับพี่น้องก็จะผ่านไปแล้วครับ
กระบะลงไปแค่คันเดียวครับ
ถึงบ้าน
กุดสกอย
กุดสกอยครับ
ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปอำเภอโพนสวรรค์นะครับพี่น้อง
ครับ
ในรถ นะ
ขออภัยนะครับไม่สะดวกครับ
มามามา ตอนนี้กำลัง เข้าอำเภอโพนสวรรค์นะครับ พี่น้อง
ไปพูดอะไรมา
ขอบคุณ ท่านนะครับที่เข้ามา ดูไลฟ์สด สองร้อยสิบสามท่านนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
มาตอนแรกไม่ได้ต้มน้ำหวาน เอามันเสียไม่มี
เออพี่เอาไว้
อ่ะครับช่วงนี้จะห่างพี่น้องนะครับ จะมีแต่ อ่า เป็นป่าไม้นะครับเป็นป่าเป็น อ่า ดงนะครับ
มีแล้วบ่ขึ้นตอบ
<laughs>
มาแล้วบ่ขึ้น
ยังครับ อันนี้ผมอัดวิดีโอให้เพิ่นก่อน
ขึ้นขึ้นโหนน
ครับ ก็ นะครับ ไม่มีคลื่นนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ไลฟ์นะครับ ก็เลยมาทำเป็นวิดีโอนะครับ ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ระหว่างที่จะเอาเครื่องนี้ไปชาร์จนะครับ ครับ ระหว่างที่จะเอาเครื่องนี้ไปชาร์จ ก็เลยทำเป็นวิดีโอให้พี่น้องได้ดูย้อนหลังบ้างครับ ว่ามี มีคนรอดูอีกนะครับ แล้วก็จะได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ดูต่อนะครับ ถ้าสัญญาณไม่ดีผมก็ไม่ชอบไลฟ์พี่น้องเพราะว่า พี่น้องดูก็จะไม่รู้เรื่องครับ
ตื่นเต้นเหมือนรถสร้างก่อน สู้ไหม
มีแต่ทุ่งนานะครับพี่น้องช่วงนี้ สัญญาณไม่มีครับ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาไม่ ไม่มีบ้านคนครับ ถ้าพี่น้องยังไม่ถึงนะครับจะอยู่ด้านในนะครับ
ตอนนี้แอด
ตอนนี้เราก็ยังเดินไปไม่ถึงครับพี่น้อง อ่ะผมก็เลยจะจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ดูนะครับฝากพี่น้องเข้าไปดูครับ ให้ด้วยนะครับให้กดติดตามบอกพี่น้องบอกกันต่อๆด้วยนะครับ อ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะจบคลิปนี้แล้วก็จะไปไลฟ์ต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ระหว่าง เรา